อ่ะสวัสดีครับน้องๆนะครับวันนี้ kru tong ก็มาเฉลยในวิธีการทำสำหรับข้อ สิบห้า นะครับ วิชาเลขของ IGCSE นะครับเดือนพฤษภาคมนะครับ สองพันสิบห้า นะครับ นั้นในเรื่องนี้ก็ต้องการหาให้เรา name the inequality ทั้ง สาม เส้นนะครับสังเกตดูว่าจะมีเส้นตรง สาม เส้นด้วยกันนะครับเส้นทะแยงลงมา ขึ้นมาแล้วก็แนวนอน สังเกตดูว่า อย่างแรกก่อนก็แล้วกันนะครับในเส้นแนวนอนเป็นเส้นประ ในเส้นประหมายความว่าเราจะใช้เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าเท่านั้นไม่มีเท่ากับนะครับฉันสังเกตดูว่ามันจะผ่านในจุด y ก็คือ y เท่ากับ y คือแปดตรงนี้ นะ y คือแปดตรงนี้ งั้นในการที่บอกว่า ผ่านในจุด y แปดนะครับแต่เป็นเส้นประคือจะไม่เท่ากับแปด เขาต้องการหาใน area ที่เป็น unshaded region ก็คือที่มันไม่แรงเงาอยู่ตรงนี้สังเกตดูว่ามันจะต่ำกว่าแปดงั้นแปลว่าเราต้องการในเส้นแรกก็คือ y นั้นน้อยกว่าแปด ใช่ไหมครับในเส้นแรกเลยเนาะ ในเส้นถัดมานะครับสมมติครูต้องการเส้นทะแยงขึ้นก็แล้วกัน นะครับในเส้นทะแยงขึ้น เราต้องการ ที่จะทบทวนนะครับใน สูตรก่อนนะครับ y equal to mx plus c นะครับ m ตัวนี้ก็หมายถึงตัว slope c ตัวนี้หมายถึงตัว y intercept คือจุดที่ตัดกับ y นะครับในเส้นทะแยงขึ้นตรงนี้จุดที่ตัดกับ y คือจุดที่ตัดกับในจุด y คือสองนะครับในแกน y y คือสองนะครับในจุดนี้ฉะนั้น c ตัวนี้ก็คือสอง c ตัวนี้คือสองนะครับแต่ตัว slope จะเป็นเท่าไหร่นะครับเขียน x ไปก่อนนะครับ slope จะเป็นเท่าไหร่สังเกตดูว่าเมื่อ x ขึ้นหนึ่ง y ก็เมื่อ x เพิ่มขึ้นหนึ่ง y ก็จะเพิ่มขึ้นหนึ่งเช่นเดียวกันถ้าสังเกตดูในกราฟดีนี้ครับจากเดิม x นะครับอยู่ที่ลบหนึ่งเพิ่มขึ้นมากลายเป็นศูนย์ y ก็เพิ่มขึ้นหนึ่งกลายเป็นสองหรือจาก x คือศูนย์เพิ่มขึ้นหนึ่ง ตัว y เองก็เพิ่มขึ้นหนึ่งเหมือนกันคือ y คือสาม ฉะนั้นหมายถึง slope นั้นก็คือหนึ่งนะครับฉะนั้นในเส้นนี้ y นั้นคือ หนึ่ง x บวกสองนะครับแต่คราวนี้เนี่ยอย่าลืมว่ามันเป็น inequality เราต้องการ area ที่ สังเกตดูในเส้นนี้ เราต้องการฝั่งซ้ายของมันคือเหนือจากเส้นนี้ เหนือจากเส้นนี้ฉะนั้นเราต้องการที่มากกว่าเส้นนี้ ฉะนั้นในเส้นที่สองคือ y นั้นมากกว่า x บวกสอง แต่มันเป็นเส้นทึบเห็นไหมครับมันเป็นเส้นทึบไม่ได้เป็นเส้นประฉะนั้นเท่ากับด้วย y มากกว่าเท่ากับ x บวกสอง นะสองเส้นแล้วนะครับส่วนเส้นที่สาม เป็นเส้น downward sloping นะครับเส้นชันลงมานะครับเหมือนเดิมครับ y equal x mx plus c ตัว c ตัวนี้ก็จะกลายเป็นหกเพราะว่ามันตัดกับแกน y ที่หก นะครับบวกกับ c คือบวกหก คราวนี้ ตัว slope ของมันล่ะจะเป็นเท่าไหร่นะครับ slope มันจะเป็นเท่าไหร่ เมื่อ x เพิ่มขึ้นหนึ่งสังเกตดู y ก็จะลดลงหนึ่งจุด จาก x อยู่เดิมอยู่ที่ศูนย์เพิ่มขึ้นมาหนึ่งกลายเป็นหนึ่งตรงนี้ใช่ไหมครับ y ก็ลดลงเหลือห้าฉะนั้นหมายถึงตัวตัวเส้นนี้เองนั้นมี slope ที่ติดลบหนึ่งนะครับเพราะว่าทุกครั้ง x เพิ่มขึ้นหนึ่ง y ลดลงหนึ่งนะครับฉะนั้นเป็น negative หนึ่งนะครับหรือเราจะเขียนเป็น y เท่ากับลบ x บวกหกก็ได้นะครับอีกแล้วนะครับคราวนี้มันเป็น inequality นะครับเราไม่สามารถที่จะเขียนเท่ากับได้นะครับเรามาดูกันว่ามันจะอยู่ฝั่งขวาตรงนี้นะครับขวาของเส้นนี้ก็คือสูงกว่าเส้นเนาะมูลค่ามันมากกว่าเส้นฉะนั้นเราก็ต้องใช้มากกว่านะเป็นเส้นทึบอีกแล้วก็มากกว่าเท่ากับโอเคไหมครับฉะนั้นเราก็จะมีสามเส้นของ inequality สำหรับข้อนี้ละข้อนี้เองครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับฉะนั้นถ้าน้องๆมีรู้สึกว่ามีข้อไหนที่จะรู้สึกทำไม่ได้อีกก็บอก kru tong มาได้นะครับเดี๋ยว kru tong จะช่วยโอเคนะครับวันนี้ kru tong ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ